มานั่งนี่เบิ่ง
กลัวกับฝนดอก
นั่งใส่
นั่งกับแม่
นั่งกับแม่ กระเป๋าขนม
ไปสิมานั่งนำ ลูกชายล่ะ จังซี่ล่ะ
พอดีเราอยู่นี่เนาะ
เอาแล้ว
โอ้ย
มาก็มาลูกเอ้ย คุณพระรักษาเด้อหล่าเด้อ เทวดาคุ้มครองไปฮอดไปถึง ให้ฮักให้แพงกันอยู่นำกันไป ลูกเต้านี่ พ่อแม่คิดฮอดเบิดทุกคนนั่นล่ะ บ่เลิกบ่ลา ถ้าเลิกลาคือเทื่อเดียว
ไปอยู่ดีมีแฮงนี่ก็ได้
จ้ะ
คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองคุ้มครอง
ก็จะรักษาสุขภาพเด้อ
คิดฮอดอยู่ มาได้คุยกันสองคนพ่อแม่ โอเค ปรึกษากันเอา <coughs> บ่ว่าเอื้อยว่าน้อง
สิมาเล่นนำมัน
โอ้ มาซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วเนาะ มาอยู่
โอ้ ดีใจล่ะ ลูกเต้ามาตุ้มมาโฮมกัน
แล้วพ่อ
นั่งหลอก ไปไสมาไสนี่ ลูกองค์นี้นี่ พ่อก็บอกนำดินไปนะบาดนี้ ปู่ย่ารักสมรักษา แม่เจ้าธรณี <coughs> อยู่ลุ่มอยู่ล่าง สิ่งใดบ่ดีบ่งาม ปัดแจงปัดสาไปนี้
สวย
แต่ความสุขความงาม ให้ร่ำให้รวย โชคให้หมาน <coughs> อ่ะ ต่อนะ อะไร
มาดีไกลไหม
อยู่ดีมีแฮงเด้อแบงค์เด้อ
สวัสดีครับ
ตั้งใจเรียน เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของดี
ๆ ตั้งใจเรียนเด้อ พ่อแม่ใส่หยังกะ
มีตั้งใจรวง